Episode 9 ดาวิดและโกลิอัท ดาวเด่นของเราวันนี้คือดาวิดเดินตรงมาทางนี้แล้ว ดูจากมือที่เต็มไปด้วยถุง คงกำลังไปส่งของให้ใครแน่เลย สวัสดีดาวิด กลิ่นอะไรหอมจังเลย เออ จะกำลังเอาข้าวกล่องไปให้พี่ชายกันเหรอ แล้วพี่ชายของเธออยู่ที่ไหนกันเหรอ อะไรนะ สนามรบ หุบเขาเอลาที่ชาวอิสราเอลกำลังสู้รบกับชาวฟิลิสเตียนั่นน่ะเหรอคือสนามรบ ไม่ได้นะดาวิด ที่นั่นอันตรายมาก ถ้าเด็กตัวเล็กๆอย่างเธอไปที่นั่นจะ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ว่าฉันดูถูกเธอ โอ้ไม่นะ ไม่นะ ดาวิด ดาวิด ดาวิดดูไม่ค่อยกลัวเลยสักนิด เดินตรงหน้าเข้าสู่หุบเขาเอลาอย่างกล้าหาญ ฉันพยายามจะห้ามเขาแล้วนะ แต่ก็แค่เป็นห่วงจริงๆนี่นะ เพราะเด็กคนนี้คงไม่รู้ว่าสนามรบจริงๆมันน่ากลัวมากแค่ไหน รู้ตัวอีกทีก็ตอนเจอกับยักษ์น่ากลัวเข้าให้ โอ้ไม่นะ ดูทางนั้นสิ นั่นโกลิอัท ทหารของอิสราเอลพากันวิ่งหนีทันทีที่เห็นโกลิอัท อะไรนะ เธอถามว่าโกลิอัทคือใครเหรอ ไม่อยากเชื่อเลยว่าไม่รู้จักเขา โกลิอัทคือยอดนักรบของชาวฟิลิสเตีย เป็นยักษ์ตัวสูงเกือบ3 เมตร แถมยังคอยเยาะเย้ยพระเจ้าของอิสราเอลทั้งวันทั้งคืน แล้วทำไมไม่มีใครกล้าไปสู้กับโกลิอัทเลยน่ะเหรอ เขาเยาะเย้ยพระเจ้าอย่างนั้นแท้ๆ ก็แน่ล่ะ ใครจะไม่กลัวล่ะ ดูสิ พวกเราก็เป็นเหมือนตั๊กแตนตัวจิ๋วต่อหน้ายักษ์แบบนั้นเลยนะ ถ้าเดินเข้าไปด้านหน้าอาจถูกเจ้ายักษ์นั่นเหยียบแบนไปเลย อะไรนะ เธอเอาชนะเขาได้เหรอ โอ้ ได้โปรดเธอ ถ้าโกลิอัทคือยักษ์ งั้นดาวิดก็เป็นแค่ตั๊กแตนตัวน้อย ตั๊กแตนตัวน้อยเท่านั้น ดูซิว่าเหล่าพี่ชายของดาวิดพูดว่ายังไงกันบ้าง แม้แต่กษัตริย์ซาอูลก็ด้วย ทุกคนพูดเหมือนกันหมดว่าเป็นไปไม่ได้ พวกเราไม่มีทางชนะโกลิอัทได้เลย มันคือศึกที่เป็นไปไม่ได้จริงๆ เป็นไปไม่ได้ แต่ดาวเด่นของเราดาวิดกลับหยิบบางอย่างออกมาด้วยท่าทางภูมิใจ อะไรนะ นั่นมันหนังสติ๊ก จะทำอะไรกับหนังสติ๊กแค่นั้นกันนะ ฉันทำได้ ดาวิดพูดแบบนั้นจริงเหรอ เขาคิดจะสู้กับโกลิอัทจริงๆเหรอเนี่ย ก็เข้าใจนะว่าดาวิดน่ะกล้าหาญขนาดกล้าสู้กับสิงโตหรือหมี เพื่อปกป้องฝูงแกะของเขามาแล้ว แต่โกลิอัทน่ะมันอีกเรื่องเลย อีกอย่างดาวิดก็ไม่ได้มาที่นี่เพื่อสู้รบ เขาแค่มาส่งข้าวกล่อง ต่อให้เขาทำเป็นไม่เห็นโกลิอัทแล้วกลับบ้านไปเฉยๆก็ไม่มีใครว่าหรอก แต่ทำไมเขาถึงยืนหยัดอยู่ในสนามรบนี้ แล้วตั้งใจจะสู้กับโกลิอัทล่ะ ไม่ใช่เพราะอยากได้รางวัลที่กษัตริย์ซาอูลสัญญาไว้ใช่ไหม ไม่ใช่เหรอ หรือว่าอยากเป็นวีรบุรุษแห่งอิสราเอล หรือว่าโกลิอัทเคยทำอะไรไม่ดีใส่ดาวิดมาก่อน นั้นก็ไม่ใช่อีกเหรอ งั้นทำไมกันล่ะ ทำไมถึงต้องลุกขึ้นมาสู้กับโกลิอัทด้วย ก็ดูเหมือนไม่มีเหตุผลที่ต้องสู้เลยนี่นาจริงไหม อ๋อ อย่างนี้นี่เอง เพราะว่าเธอไม่อยากรู้สึกเสียใจหรือละอายใจต่อหน้าพระเจ้า เธอเลยไม่สามารถยอมแพ้ในการต่อสู้ครั้งนี้ได้ แล้วนั่นแหละคือเหตุผลที่สำคัญที่เธอต้องสู้ใช่ไหม โอ้โห ดาวิด เธอนี่มันสุดยอดไปเลย เท่มากๆ ดาวิด ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมเธอถึงพยายามจะสู้ แต่ว่าเธอมีแผนหรือยังว่าจะสู้ยังไง ก็ในเมื่อเธอถือดาบของกษัตริย์ซาอูลไม่ได้นี่นะ แถมเกราะก็ใหญ่เกินไปสำหรับเธออีกด้วย อาวุธก็ไม่มี แผนก็ไม่มี แล้วเธอจะเอาอะไรไปสู้กับโกลิอัทที่น่ากลัวแบบนั้นล่ะ อะไรนะ เธอบอกว่าไม่ต้องห่วง เพราะว่าผู้ที่ทรงพลังที่สุดในจักรวาลอยู่ข้างเธอเสมอ ใครกันล่ะ โอ้ จริงสิ พระเจ้าอยู่เคียงข้างดาวิดเสมอ ฉันลืมเรื่องสำคัญขนาดนี้ไปได้ยังไงเนี่ย ดาวิดพูดถูกเลย การต่อสู้นี้ไม่ใช่การต่อสู้ระหว่างดาวิดกับโกลิอัท แต่เป็นการต่อสู้ระหว่างพระเจ้ากับโกลิอัทต่างหาก ถ้าอย่างนั้นโกลิอัทจะชนะดาวิดได้ยังไงล่ะ ในเมื่อพระเจ้าผู้ทรงเป็นเจ้าของโลกทั้งใบนี้อยู่เบื้องหลังดาวิด ต่อให้เป็นยักษ์ที่ตัวใหญ่กว่าโกลิอัทก็ยังไม่อาจสู้ได้ เพราะผู้ชนะของเกมนี้ถูกกำหนดไปแล้ว ไม่ใช่เหรอ ดาวิด